สวัสดีครับเกษตรนิวส์วันนี้พบกับผมยอดบารมีนะครับวันนี้ไปดูเรื่องของราคามะพร้าวตกต่ำนะครับกรณีที่เกษตรกรหลายร้อยคนครับไปเรียกร้องให้รัฐบาลช่วยแก้ปัญหาราคามะพร้าวตกต่ำตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาตอนนี้เหลือลูกละ 2-3 บาทเท่านั้นเองครับ คุณอัครเดชขนุนนินประธานกลุ่มเกษตรกรชาวสวนศรีวิชัยอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับบอกว่าราคามะพร้าวตกต่ำต่อเนื่องมานานกว่า 7 เดือนแล้วตั้งแต่ปลายปี 2554 โดยช่วงต้นปีครับราคามะพร้าวอยู่ที่ลูกละ 15-16 บาทแต่ว่าทุกวันนี้ราคาอยู่ที่ลูกละ 2-3 บาทเท่านั้นเองก็เลยอยากจะเรียกร้องให้รัฐบาลลงมาแก้ปัญหาโดยด่วนครับ ส่วนมาตรการระยะยาวให้มีการขึ้นทะเบียนเกษตรกรชาวสวนมะพร้าวแล้วก็อยากจะให้ตั้งหน่วยงานรับผิดชอบด้านมะพร้าวอย่างครบวงจรอีกด้วยนะฮะ ส่วนเทศบาลตำบลล้อมแรดจังหวัดลำปางครับมีโครงการที่จะให้ข้าวพันธุ์ดีแก่เกษตรกรนั้นไปปลูกก่อนครับและหลังจากเก็บเกี่ยวก็ค่อยนำเงินมาใช้คืนครับ ผู้ปลูกข้าวในโครงการทั้งหมดนะครับจะต้องทำสัญญายืมเมล็ดพันธุ์ข้าวของเทศบาลและก็จะต้องส่งเงินมาใช้คืนเท่ากับราคาทุนในการจัดซื้อเมล็ดพันธุ์ข้าวให้แก่เทศบาลโดยเม็ดเงินทั้งหมดนะครับจะนำไปเป็นทุนหมุนเวียนในโครงการของฤดูกาลถัดไป นับเป็นรูปแบบวิธีการคิดที่สามารถบริหารจัดการชุมชนแบบองค์รวมนะครับแล้วก็กว่า 7 ปีมาแล้วนะครับที่โครงการนี้ช่วยเหลือเกษตรกรให้มีข้าวพันธุ์ดีได้ปลูกเพื่อปรับปรุงสายพันธุ์ดั้งเดิมที่ไม่ทนทานต่อสภาพดินฟ้าอากาศแมลงศัตรูพืชและโรคระบาดด้วยปัจจุบันมีเกษตรกรเข้าร่วมโครงการ 125 รายเมล็ดพันธุ์ที่ใช้ในการส่งเสริม 7,275 กิโลกรัมนะฮะไปดูความสามารถของเกษตรกรในจังหวัดสงขลานะครับที่ทำสวนยางนะครับแล้วก็มีการปลูกอ้อยแซมสวนยางสร้างผลผลิตที่ดีทีเดียวครับคุณโฉมหมูเกมนะครับหนึ่งในเกษตรกรบ้านโคกขี้เหล็กซึ่งปลูกอ้อยพันธุ์สุพรรณบุรี 50 แซมในสวนยางจำนวน 10 ไร่ด้วยกันปรากฏว่าอ้อยเจริญเติบโตดีแล้วก็ให้ผลผลิตใช้ได้ทีเดียวครับ ใช้เวลาการปลูก 1 ปีสามารถตัดขายได้ครั้งละ 1-2 ตันที่สำคัญการปลูกอ้อยก็ไม่ต้องดูแลมากลงแรงปลูกแค่ครั้งเดียวสามารถตัดขายได้ต่อเนื่องตลอด 3 ปีครับ หลังจากที่ตัดลำต้นขายแล้วตออ้อยก็จะแตกกอขึ้นมาใหม่เพียงแค่ตัดแต่งให้เหลือกอละ 7-8 ต้นใส่ปุ๋ยประมาณ 8 เดือนถึง 1 ปีก็สามารถตัดขายได้ครั้งหนึ่งแต่ว่าหลังจาก 3 ปีขึ้นไปซึ่งเป็นช่วงที่ยางพาราเติบโตเต็มที่นะครับก็ควรจะหยุดปลูกอ้อยและขณะนี้ก็มีเกษตรกรหลายรายทั้งในพื้นที่ตำบลฉลุงและตำบลใกล้เคียงหันมาปลูกอ้อยแซมร่องสวนกันมากขึ้นด้วยนะครับ และช่วงนี้ไปติดตามเกษตรโลกเกษตรเรากับคุณกำรณครับ
เกษตรพ่อเกษตรแม่ใช่เรื่องแย่ซะเมื่อไหร่
ทางอีสานน่ะเขามีจับปอบกัน แต่ทางนี้ยังมีผีตานีอยู่
คนตายรักจริง ไม่ปลิ้นปลอกกลอกกลิ้ง
ขณะนี้ไทยมีการส่งออกพืชสมุนไพรและยาสมุนไพรบางชนิดทำตุ้งทำตังเข้าประเทศแล้ว พืชสมุนไพรอย่างมะรุมช่วยลดไขมันความดันและยับยั้งการขยายตัวของโรคร้ายบางชนิดได้ คนโบราณเอามาทำเป็นอาหาร ปัจจุบันมีการสกัดน้ำมันมะรุมและทำสมุนไพรแคปซูลจากมะรุม ถือเป็นอีกวิชาเลือกที่เด็กๆมัธยมโรงเรียนตะกั่วป่าคีรีเขตอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงาได้ศึกษาเรียนรู้จริงในชื่อโครงการมะรุมเงินล้าน
ให้นักเรียนเนี่ย มีประสบการณ์ตรงและก็ทำด้วยมือนะครับเรียนรู้ด้วยตัวเองสามารถคิดวิเคราะห์นำไปใช้กับชีวิตประจำวันได้
มันจะพันกันสังคมไทยเนี่ยไอ้นี่ช่วยไอ้นี่ไอ้นั่นช่วยไอ้นั่นฝากลูกฉันหน่อยเอาไป อ่าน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 
ปาล์มพืชน้ำมันของโลกที่มีอนาคตแต่หากถูกกลไกการตลาดมันมากำหนดจนส่วนไปเซมา
ใช่ผมทำอะไร ประธานแดง
พื้นที่ว่างของโรงเรียนถูกสร้างเป็นสวนปาล์มสร้างรายได้ให้กับเด็กนักเรียนเดือนละกว่า10,000 บาท
ในเงินส่วนนี้ ก็ทราบว่าทางผอ.ก็จะนำเงิน ไปเป็นทุนการศึกษากับให้น้องๆนักเรียนนะครับ
เด็กทุกคนที่จบออกไปมิได้ประกอบอาชีพเดียวกันหากมีพื้นฐานที่ตนเองถนัดสืบสานงานเกษตรจากพ่อแม่ได้ก็จะดี
ในเรื่องของอาชีพเนี่ยเด็กมัธยมจะต้องมีความพร้อม หมายถึงว่าออกจากมัธยมเนี่ยถ้าไม่เรียนต่อก็เข้าสู่โลกของอาชีพได้เลย ทุกโรงเรียนมัธยมในเขต 14 เนี่ยจะมีการส่งเสริมอาชีพที่เหมาะกับแต่ละโรงเรียน
งานศิลปะปูนปลาสเตอร์ปั้นจากเอกลักษณ์ท่องเที่ยวของเมืองพังงาคือเขาตะปูก็ถูกนำมาเป็นวิชาเลือกด้วย จึงสรุปตุบตับว่าเกษตรพ่อเกษตรแม่ดีแน่นะ จะบอกหาย
การเกษตรที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายทำเลี้ยงเรามาณวันนี้มากมีคุณค่าและเราต้องช่วยกันสืบสานต่อไปอเดใช่แน่
เกษตรโลกเกษตรเรา Yes. No.
โอเค
Thank you.
ดีใจนักหนาได้มาพังงาเมืองใต้อยู่กินกันง่ายๆโอ้เมืองใต้ของเราพังงาทั้งครูนักเรียนเพียรสอนเพียรรู้ไปมาเพื่อบ้านเพื่อเมืองของข้าโอ้พังงาจะได้เจริญโอ้
วันนี้สวัสดีครับ